And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีเช้าวันจันทร์ที่สดใสนะครับทุกเช้าวันจันทร์เราก็จะมาเจอกันเช่นเคยนะครับมีแพ็คใหม่มาก็มาเปิดตามล่ามาวิเคราะห์ตัวไหนเป็นยังไงนะครับและรวมถึงควันหลงในวงการฟุตบอลด้วยพอวันจันทร์ผ่านมาเนี่ยมันก็มีเรื่องของประเด็นการแข่งขัน ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมและรวมถึงข่าวการย้ายทีมประเด็นต่างๆด้วยนะครับผมเพราะว่าถ้าพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็จะเป็นแมตช์สุดท้ายจบฤดูกาลไปแล้วนะครับแมนยูจบที่15 มันมีโมเมนต์ที่ต้องพูดถึงกันเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเจอกันแชมป์ชนแชมป์แมตช์สุดท้ายที่น่าตาตึงใจนะครับผมระหว่างคริสตัลพาเลซกับลิเวอร์พูลนะครับผมเป็นแมตช์สุดท้ายของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่อำลาแอนฟิลด์นะครับผมแล้วมีเยเกนคล็อปเนี่ยยืนปรบมือให้ด้วยโอ้โหมันเป็นโมเมนต์ที่น่าประทับใจนะครับนักเตะลิเวอร์พูลปรบมือให้กับคริสตัลพาเลซที่ในฐานะแชมป์นะครับในฐานะแชมป์อะไรนะ FA คัพใช่ไหมแล้วก็คริสตัลพาเลซปรบมือให้ลิเวอร์พูลในฐานะแชมป์พรีเมียร์ลีกนี่นะฮะฝั่งลิเวอร์พูลก็มีโมเมนต์ที่น่าสนใจนะครับผมฝั่งแมนยูก็มีโมเมนต์ที่ดีเหมือนกันในนัดสุดท้ายเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้วิลล่าโดนใบแดงตั้งแต่ต้นเกมนะครับผมเอมิลิโนมาร์ติเนสนะครับก็ทำให้แมนยูได้เปรียบแล้วก็ชนะไป 2-0 นะครับแล้วก็มีการอำลาสนามของ 3 นักเตะแมนยู 3-4 นักเตะแมนยูนะครับไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนเอริกเซนนะครับ จอห์นนี่อีแวนนะครับวิกเตอร์เลนเดเลิฟนะครับและอาจจะรวมถึงอเลฮานโดกานาโชด้วยนะครับที่ขอย้ายทีมนะครับประมาณนั้นแต่ก็มีข่าวดีนะว่าคุณย่าจะมานะสำหรับแมนยูนะครับผมก็น่าจะรอชูเสื้ออย่างเดียวนะครับแต่อย่าไปใช้คำว่าการมาของคุณย่าอะไรเงี้ยนะฮะหลังจบเกมรูเบนอมาริมก็ให้สัมภาษณ์ว่า6 เดือนก่อนเขาเคยพูดไว้ว่าพายุกำลังจะมาใช่ไหมนะแต่วันนี้นะครับผมวันดีๆกำลังจะมาเหมือนกันวันดีๆกำลังจะเริ่มต้น The good day is coming ประมาณนั้นนะครับผมอ้าวแล้วเมื่อกี้ผมเปิดไปแล้ว1รอบนะครับจะบอกว่าเหมือนไมค์ผมจะมีปัญหาผมอัดคลิปไปแล้วประมาณหนึ่งนะครับผมหันไปดูเสียงไม่ติดวะไมค์เสียเซ็งมากเลยทุกคนเอ้ยสงสัยจะได้เวลาเปลี่ยนใหม่หรือยังไงหรือสายมันไปโดนอะไรไงตั้งแต่เมื่อวานเลยนะผมจะบอกให้เมื่อวานนี้ผมอัดคลิปไป2รอบนะครับผมก็เลยลงไปคลิปเดียวหมดอารมณ์นะครับคือแบบพูดไป2รอบแล้วอ้าวเฮ้ยเสียงไม่ติดเซ็งมากทุกคนเอ้ยแล้วมันคือมันพูดรอบ2มันไม่เหมือนเดิมไง <laughs> คือเวลาพูดผมก็ด้นสดไปเรื่อยนะครับพูดนู่นพูดนี่แล้วรอบ2มันจะไม่เหมือนเดิม เมื่อกี้ก็เลยเปิดไปรอบหนึ่งนะครับเปิดไปรอบหนึ่งเนี่ยเกลือไปแล้วรอบหนึ่งนะครับสำหรับแพ็ค3สาวเอ้ยเราเรียกว่าแพ็ค3สาวได้ไหมอ่ะ English League Guardians นะครับผมมียาย่าน้องยาย่าน้องลีน่าและน้องชไมพรเรียกว่าแพ็ค3สาวได้ไหม Welcome to eFootball ครับยาย่าตูเล่นะครับ Epic Manchester City ครับผมมาด้วยวัย 29 ปีในปี 2011-2012 นะครับผมนักเตะกองกลางชาวไอวอรี่โคสต์นะครับซึ่งบางคนก็คาดหวังว่าเอ๊ะน่าจะเป็น box to box น่าจะเหมาะกว่านะครับผมเป็นตัวที่สไตล์ขึ้นสุดเหมือนกันนะแต่ร่างนี้พี่โคทำมาเป็น Orchestrator นะครับพร้อมกับสกิลพิเศษอย่าง Visionary Pass นะครับผมดีที่ไม่ใส่ Game Changing Pass มานะ Visionary Pass ดีแล้วนะครับ booster เม็ดแรกเป็นกายภาพ Physicality นะครับคลิปเมื่อวานเรามาส่องค่าพลังกันเบื้องต้นแล้วนะครับผมจะได้ประมาณ 103 104 นะครับผมค่าพลังก็จะเด่นไปที่เกมรับแต่ก็เป็นเกมรับที่ 93 94 ประมาณนี้แบบ auto นะแต่อาจจะต้องลองปรับหน่อยนะครับเพราะค่าพลังดูเหมือนว่าเราจะต้องไปเสริมเพื่อความแข็งแกร่งอะไรด้วยนะครับผมคืออาจจะแอบแบบทำไมเพิ่มอีกนิดนึงไม่ได้เนาะแอบแบบน้อยจะว่าน้อยใจก็ไม่เชิงเพราะเป็นร่างแรกนะน่าจะใส่อีกนิดนึงอ่ะน่าจะสัก104อะไรอย่างเงี้ยนะ104เป็นมาตรฐานแล้วปรับง่ายๆไปปิ่มๆ105อะไรเงี้ยนะแต่มันอันนี้ก็คือแบบ103ไปปิ่มอาจจะปิ่มๆ104หรือเปล่าอ่ะเนาะอาจจะแอบแบบเพิ่มอีกหน่อยได้ไหมขออีกนิดนึงได้ไหมอารมณ์ประมาณนั้นนะสำหรับค่าพลังนะครับผมน้องยาย่าตูเร่นะครับส่วนลีน่าครับลีดิกสันครับผมร่างแบ็คขวาสไตล์เป็น Defensive Fullback นะครับผมกับอาร์เซนอลในปี 1990-91 นะครับผมเป็น Defensive Fullback นะเป็นแบ็คสายเกมรับนะครับผมแล้วก็สกิลพิเศษก็จะเป็นสกิลเกมรับนะครับผมเป็น Fortress นะครับนี่ฮะปึ๊บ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 นะครับผมและ booster เม็ดแรกจะเป็น booster ท้าดวลอย่าง Dueling นะครับจะว่าไปลีดิกสันค่าพลังก็ 103 ไม่รู้ว่าถึง 104 ปรับถึง 104 ได้หรือไม่นะครับน่าจะได้เหมือนกันนะครับอันนี้คือแบบใส่ auto ตามอินสกี้นะครับแล้วก็ลองแบบสุ่ม shutdown ไปดูนะครับผมแต่ speed 100เหมือนกันนะความอึด100นะครับอาจจะทำ104ได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าจะสวยหรือเปล่าข้างในจะสวยปรับอะไรได้มากขึ้นเปล่าเนี่ยเดี๋ยวอาจจะถ้ามีรีวิวเดี๋ยวจะลองดูรายละเอียดในนั้นอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับลุงลีเอ้ยไม่ใช่ดิน้องลี <laughs> ลีดิกสันนะครับผมอาร์เซนอลมักจะพ่วงมากับแมนยูหลายแพ็คแล้วนะรอบนี้ครับผมปีเตอร์จไมเคิลนะครับก็ไม่มีสกิลพิเศษจริงๆถ้าจะใส่สกิลพิเศษเหมือนนอยเออร์มาเหมือนตัวโทไทม์นะ Game Changing Pass เอ้ยไม่ใช่ Visionary Pass ก็จะดีเหมือนกันนะแต่ชไมเคิลอาจจะมองว่าไม่ได้มีทักษะเรื่องของการจ่ายบอลมากนักนะครับผมใช่ไหมนะถ้ามองแบบตามชีวิตจริงหรืออะไรเงี้ยนะมันก็แล้วแต่มุมมองนะคือตอนเนี้ยทุกเกม eFootball ทุกวันตอนเนี้ยนะครับเราอาจจะไปเทียบเคียงชีวิตจริงมากไม่ได้แล้วล่ะนะครับคือถ้าเราได้ดูทุกๆแพ็คดูรายละเอียดทุกๆตัวแล้วเปรียบเทียบกับในชีวิตจริงเนี่ยเริ่มไม่ใช่แล้วนะก็เริ่มเอียงไปที่ gaming นะครับผม gaming ก็คือว่าเน้นเรื่องของการใช้งานในเกมด้วยนะครับผมเพื่อดึงดูดให้เราอยากได้กันใส่สกิลนู้นมาใส่ blitz ให้ตัวนู้นใส่สกิลแบบนี้ให้ตัวนั้นทั้งในทั้งที่ในชีวิตจริงเนี่ยบางคนอาจจะแย้งว่าเอ้ยมันก็ไม่น่าจะเป็นจุดเด่นของเขานะครับผมปีเตอร์ชไมเคิลนะครับไม่มีสกิลพิเศษนะครับผมร่างนี้นะแต่ก็อาจจะเป็นเป้าหมายหลักของหลายๆคนนะฮะถ้าพูดกันตามตรงนะครับผมเพราะว่าใครที่ยังไม่มีประตูดีๆนะครับผมจัดเลยจัดเลยพี่ค่าพลังไป 105 ป้าไปแล้วนะครับผมค่าพลังการเป็นผู้รักษาประตู 5 อย่างค่อนข้างดีนะครับ Awareness ไปทะลุ 100 นะครับค่าพลังน้อยสุดคือ GK Catching การจับบอลนะครับซึ่งสมัยก่อนจะเป็น GK พวก Clearing วะCatching Clearing Parrying เนี่ย Clearing ไอ้2อย่างนี้นะครับผม Parrying กับ Catching เนี่ยอาจจะเป็นค่าพลังที่สำคัญน้อยสุดนะครับผมถ้าให้เทียบกันนะครับอย่างที่เคยบอกไว้หลายๆคลิปนะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับผมแต่ว่าความได้เปรียบของปีเตอร์ชไมเคิลคือเป็นประตูที่ข้างตัวใหญ่นะครับผมแขนยาวขายาวกลางแขนกลางขาแล้วปิดมุมได้ค่อนข้างดีนะครับผมหรือจะเรียกง่ายๆว่าเหนียวนะครับแต่บางคนก็บอกว่าใช้แล้วไม่เห็นเหนียวเลยผมใช้แล้วตรงเป็นตุงนะครับนั่นคือผู้รักษาประตูครับนะเราต้องมีปัจจัยอื่นๆมากมายนะครับผมเป็นร่างแมนยูครับเทียบกับร่างทีมชาติต่างกันมากน้อยแค่ไหนค่าพลังก็ไม่ได้ต่างกันเยอะนะบางคนอาจจะมองในมุมนั้นมากกว่านะครับผมแต่สำหรับผมเนี่ยมองที่งบประมาณครับใครมีร่างเก่าอยู่นะครับโลโก้แมนยูมันก็ใช้ได้นะครับถ้าหากเอาไปเล่นอีเวนท์ทีมชาตินะครับผมบางคนบอกว่าร่างนี้สำหรับคนที่ไม่มีร่างเก่าก็จริงนะแล้วแต่มุมมองจริงๆนะครับผมสำหรับปีเตอร์ชไมเคิลซึ่งผมเข้ามา ID นี้เนี่ยก็เข้ามาที่ ID Full Man U เอ้ย ID เกลือ Man U ชื่อ ID คือ ID เกลือ Man U นะครับเส้นทางการเดินทางของ ID เกลือ Man U จะไม่ได้เล่นแบบสายฟรีนะก็มีเติมนะครับมีเติมบ้างนะครับผมก็ได้ Epic อย่างถ้าเป็นตัวเก่าอย่างเดนิสลอนะครับเดวิดเบคแฮมนี่ได้มา100ทองนะแล้วก็ Epic Showtime อย่างอังเดโอนาน่า ไบอันล็อบสันอะไรเงี้ยนะครับแต่ตอนพวกตอนคากาวะมาเนี่ยไม่ได้ตามล่าและไม่ต้องพูดเลยครับผมถ้าเป็น Epic ที่จะเลือกฟรีก็คงเป็นไมเคิลโอเว่นนั่นเองสำหรับ ID นะครับจริงๆอ่ะฟูลแมนยูผมมีหลาย ID อยู่นะครับทั้ง ID เก่า ID ใหม่มีพวกโรนัลโดร่าง Legendary อะไรนี้ก็เก็บไว้อยู่นะครับก็ถือโอกาสปีเตอร์ชไมเคิลมาในแพ็คนี้เลยก็เข้ามาเปิดตามล่าในแพ็คนี้เลยนะครับเพราะเก็บทองไว้ก็พอสมควรได้3จุ่มอ่ะแต่ว่าสุ่มไปแล้ว1จุ่มนะครับสุ่มไปแล้ว1จุ่มตอนแรกมีอยู่ 2,700 นะครับแล้วก็อย่างที่บอกอะครับลืมเปิดไมค์ไม่ใช่ลืมเปิดไมค์แล้วเปิดแล้วมันไม่ติดนะครับก็เลยเซ็งเลยนะครับนี่ผมก็ระแวงตลอดแล้วไมค์จะดับตอนไหนวะเนี่ยนะเสียงจะหายไปตอนไหนวะเนี่ย อ่ะเปิดไปแล้ว1จุ่มนะครับไม่มีแสงเลยนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับได้ standard pure ๆไป1รอบนะครับผมโอ้ยมาเราได้อีก2รอบนะครับหวังว่าจะมานะฮะชไมโคเอ้ยชไมพร <laughs> ชไมเคิลกับชไมพรเป็นชไมคอนไปแล้วนะครับผมน้องยาย่าน้องลีน่าน้องชไมพรน้องยาย่าน้องลีน่าน้องชไมพรขอชไมพรได้ไหมจ๊ะไปเลย1 2 3ลุย ขอชไมพรนะครับแตกแล้ว ชไมเคิลขอชไมเคิลนะครับขอชไมเคิลนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหลีดิกสัน ลีน่ามาทำไม โโห ซาแตกแล้วว่า เฮ้ย เอาลีดิกสันไม่ดีเลยครับพี่ epic กับมันดีอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่า ID นี้เนี่ยเป็น ID แมนยูไงครับผมไม่ได้ค่อยสนใจตัวอื่นเท่าไหร่นักเน้นตัวแมนยูนะครับตัวแมนยูมาให้เปิดก็เปิดนะครับผมก็ส่วนใหญ่ก็จะเปิดตามล่าตัวแมนยูแม้กระทั่งพวกการ์ดไฮไลท์ผมยังเปิดเลยการ์ดไฮไลท์การ์ดเขียวผมก็เปิดตามล่าหมดนะถ้าเป็น ID นี้ถ้าขอเป็นตัวแมนยูแต่พักหลังเนี่ยฟอร์มไม่ดีไงการ์ดเขียวไม่ค่อยมีการ์ดพิเศษไม่ค่อยมานะครับผม <laughs> แล้ววันนี้เนี่ยชไมพรมานะแต่ว่าเปิดไปแล้ว2จุ่มจุ่มแรกเงียบนะครับจุ่ม2ได้ดิกสันมาลีน่าจ๋าโอ้โห ไม่เป็นไรยังมีความหวังอีกหนึ่งจุ่มครับ มีความหวังอีกหนึ่งจุ่มนะครับผมขอให้ชไมพรมาได้ไหมอ่ะ เอ้ยผมจะเล่าให้ฟังแป๊บหนึ่งก่อนเปิดจุ่มสุดท้ายเมื่อวานนี้ แพ็คลุงลุมกับแพ็คโซโบสไล Showtime บิสเคเลอร์จะหมดใช่ไหมอ่ะเมื่อวานเนี่ยครับผมก่อนนอนผมก็ไล่แบบลองเปิดทีละร้อยทีละร้อยเว้ยผลปรากฏว่ามี ID หนึ่งทุกคนดูดิ ไม่ใช่ ID ไก่ด้วยนะคือเป็น ID ที่เล่นไว้นะครับเล่นไว้เติมไว้ตอนที่ตอเรสมานะครับผมเปิดได้อะวันแรกที่ผมทำคลิปแบบอะไรนะเปิด ID ละร้อยตอนลูมินิเก้มาวันแรกเลยนะครับผมก็ได้มาตินไปฮะลุงมาตินนะครับผมอันนั้นร้อยแรกได้มาตินเว้ยแล้วมีทองอีก200จากแจกฟรีใช่ปะผมก็ลองสุ่มเล่นๆนะครับผมได้อูริเอเนสเฉยเลยคุณดูดิคุณดูตรงนี้นะ147/150ก็คือเปิดไป3ครั้ง300นะ300เนี่ยผมได้ epic 2ตัวไฮไลท์1ตัวโอ้โหนี่มันโชคดีขนาดไหนทุกคนแต่โชคดีไม่สุดอ่ะผมโพสต์บนหน้าเพจไปคือนี่เป็นการเปิด epic ที่ดวงดีที่สุดของผมตั้งแต่เคยมีมานะครับคือเปิดไป300ได้ epic 2ตัวผมเคยพูดไว้ว่าอะไรนะใครกันหนาที่เปิดแบบ300ทองแล้วได้ epic 3ตัวเลยมีไหมในโลกนี้นะครับผมเกือบจะเป็นคนคนนั้นแล้วเว้ยนะดีที่ดานิโอโมเนี่ยครับผมออกมาไม่งั้นคือโอ้โหเปิด300ได้ epic 2ตัว Showtime หนึ่งไฮไลท์1ตัวครับนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตนะ <laughs> บางคนอาจจะเปิดได้3ตัวในการเปิด900ครั้งแรกอาจจะมีแต่นี่เปิด300อ่ะเปิด300ได้ epic 3ตัวต้องมันไม่เป็นลูมินิเก้ถ้าเป็นลูมินิเก้นี่จะสุดมากทุกคนเอ้ยแต่ epic 2ตัวนี้ก็สุดแล้วเหตุการณ์แบบนี้นี่คือผมก็เพิ่งทำได้ครั้งแรกเนี่ยแล้วไม่รู้จะทำได้อีกหรือเปล่านะเกือบจะทิ้งทวนลุงแล้วแต่แพ็คลุงก็หายไปแล้วนะครับหมดเวลาไปแล้วนะครับผมกลับสู่ความเป็นจริงกลับสู่ปัจจุบันนะครับเหลืออีก900ทองที่ทรงคุณค่านะครับผมชไมพรจะมาหรือไม่เติมเต็ม full team แมนยูให้ผมนะครับผม900สุดท้ายเพื่อเธอนะครับขอแตะอีกรอบนึงนะขอให้ได้ลุ้นอีกรอบนึงนะครับผม Welcome to Old Trafford นะครับ Welcome back Peter ชไมเคิลมานะครับผมอีกหนึ่งจุ่มมาแล้วโอ้ยเทาไปแล้ว สงสัยจะชวดฉลูขานเถาะโอ้โห ใช่ไหมโอ้ เฮ้ย เฮ้ย ผมตื่นมาผมมีลางสังหรณ์ว่าผมจะได้ชไมเคิล จาก3จุ่มนี้นะ สรุปไม่ได้เหรอ โอ้ยได้ลีดิกสัน เฮ้ย เอาไปใส่ full team อาร์เซนอลก็ไม่ได้นะอยู่คนละ ID กันนะ หมดเกลี้ยงเลย นี่แหละถึงตั้งชื่อว่า ID เกลือแมนยูนะครับผมโอ้โหเซ็งเลย ได้แค่เอาไปใส่ทีมทั่วไป เฮ้ย เซ็ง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  ยืนมั่วๆไปก่อน เอ้ย <laughs> อันนี้คือเน้น full team แมนยูนะครับผมแต่ว่าได้ epic มาก็อัพให้แกหน่อยนะครับผมจะไม่เล่นเลยก็กระไรอยู่นะครับเดี๋ยวมีให้เล่นแน่นอนพวกอีเวนต์ ทีมชาติอะไรพวกนี้นะครับ เซ็งเลย เอ้ย อ้าวได้กองหน้าอีก อ๋อคือถ้าเกิดว่าไม่ได้ชไมเคิลมาจริงๆได้ยายาตูเล่มาก็จะดีเนาะถ้าแลกได้นะครับเซ็งอ่ะก็ไม่เป็นไรครับประมาณนี้นะครับผมโอเคครับใครจะเปิดชไมพรนะฮะก็ขอให้โชคดีนะครับแพ็ค3สาววันนี้นะครับผมใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกดพูดคุยด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เซ็ง